ค่ะมาแชร์ ชุดน้ำมันหอมระเหย สิบสอง ขวดนะคะในชุด Starter Kit
ก่อนที่เราจะไปออกค่ายด้วยกัน
ซึ่งเราจะได้น้ำมันหอมระเหย
ชาวบ้าน
สิบสองขวด
เดือดร้อนกันมากเลยตอนนี้
พร้อมเครื่อง diffuser ค่ะ
พี่ชีบอกว่า
มาดูนะคะว่าในคือใน
ชาวบ้านที่ดินของ
สิบสอง ขวดที่เราได้เนี่ย
พวกชาวบ้านที่ไม่ยอมขาย
มีอะไรบ้าง
ก็โดนข่มขู่รังควานสารพัด
เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกรอบนึงว่าใน สิบสอง ขวดแต่ละตัวเนี่ยช่วยอะไรเราบ้างนะคะ
พวกนาย มันขายพื้นที่ดินเยอะแยะขนาดนั้นไปทำอะไร โครงการบูบีพาราไดซ์
นี่ค่ะ
มันจะเปลี่ยนเกาะทั้งเกาะให้เป็นรีสอร์ทเอกชนสุดหรู
สิบสองขวด
และคาสิโนแห่งแรกของเมืองไทย
แล้วก็
คนแบบ
มีอยู่ด้านล่าง
เลยกล้าที่จะทำโครงการแย่ๆแบบนี้ ทั้งๆที่ชาวบ้านมากมายเขาคัดค้านกันจะเป็นจะตาย
ด้านล่างก็
แล้วนายพี่ใหญ่เป็นใคร
นี่คือ สิบสอง ขวด
ไอ้สิทธา
สอง สี่หกแปดสิบอันนี้สิบ
ถ้าเราปลดโครงการแย่ๆ
แล้วก็อีกสองขวดอยู่ด้านล่าง
แกจะกล้าว่าความมันหรือเปล่า
นี่เลยเป็นขวดหัวกิ้งนั่นเอง
กล้า
เป็นลูกกิ้ง
คนแบบนี้เป็นของตัวนะ
แล้วก็มีหนิงเซีย
ทนกล้า
หนิงเซียช่วยหน้าเด็ก
แรงที่เขาก็พัฒนา
หนิงเซียช่วยดูแล
แกเป็นคนแรกที่ยอมเสี่ยงกับฉันนะเว้ย
ร่างกายของเราปรับเปลี่ยน
ขอบใจแกมาก
เยอะแยะเลย แล้วก็มีตัว มีตีฟก็คือ มีสเปรย์เป็นตัวฆ่าเชื้อค่ะ และสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วย
ถ้าแกได้เห็นสภาพของคนที่นั่นแกจะรู้ว่า
แล้วก็แถมตัวแถมใน Starter Kit ก็คือ
ขาดทำไม
นี่ค่ะ นี่คือของแถม
พี่พีท เออ คุณพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ
อันนี้จะเป็น หัวกิ้ง
อ๋อแล้วก็มีข้าวกับปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาเป็นครอบครัว ไร้สารเคมีกันนะคะ
เอ่อเจน
ในชุด
เดี๋ยวพี่จะออกไปธุระข้างนอกกับเพื่อน
Starter Kit ก็คือชุดแรกเริ่มเลยค่ะสำหรับทุก
น้องรอก่อน
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ
คนในครอบครัวเลย
เอ่อ
ใครสนใจสามารถทักครูน้องได้นะคะ
นี่ค่ะ ยาลดกรด
ขอบคุณค่ะ
พี่ต้องทานก่อนอาหารไม่งั้นเดี๋ยวกรดมันร้อนหายนะคะ
บ๊ายบาย